มาเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ Jakree จะพามาดูนะว่าอาการนะครับผม เบรกหลังล็อกนะครับผมขี่ไปนะฮะตอน ขี่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับทำไมมันถึงล็อกนะครับผมเบรคติดนะครับผม ปัญหามันเกิดจากอะไรนะฮะอยู่ที่ ผ้าเบรกหรือไม่จานเบรกหรือไม่หรือปั๊มเบรกหรือไม่นะครับผม สำหรับคันนี้นะขอบอกก่อนว่า ปั๊มเบรกไม่ใช่นะครับผ้าเบรกไม่ใช่จานดิสก็ไม่ใช่นะครับแต่ตรงนี้จานดิสขึ้นแดงเลยนะครับผมแล้วก็เป็นร่องค่อนข้างเยอะนะครับ แดงเพราะอะไรนะครับเพราะมันไหม้แล้วนั่นเองนะครับแต่ยังไม่คดนะฮะคันนี้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะลูกค้าแจ้งว่า ตอนขี่ ใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่เป็นนะตอนสตาร์ทออกบ้านตอนเช้าเนี่ย ไม่เป็นนะครับผมแต่ขี่ไปสักระยะหนึ่งนะครับผม ไปสักประมาณ 20-30 นาทีนะฮะมันล็อกนะครับเบรกหลังติดนะครับผมแต่พอจอดพักสักแป๊บหนึ่งนะครับพอให้มันเย็นนะครับ ปรากฏว่าขี่ได้ปกตินะครับไม่ล็อกแต่ขี่ไปสักพักล็อก เกิดจากอะไรนะครับ ผมจะพามาดูสาเหตุนะครับ ผมมาเจออันนี้นะครับผม แป้นเหยียบเบรกหลังนะครับผมอันนี้ผมดัดออกมาให้แล้วนะนี่ ดู อันนี้ผมดัดออกมาจากตัวเครื่องแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยครับ ตัวนี้ครับมันไปค้างอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ก็ มันก็เหมือนเราเหยียบเบรกไว้ตลอดนะครับมันจะเหยียบลงประมาณนี้ เบื้องต้นน่ะลูกค้าบอกว่าล้มมานะล้มด้านขวามานะครับแน่นอนนะถ้าเราล้มมาปุ๊บมันจะโดนในส่วนของ ตัวเหยียบเบรกหลังอยู่นะครับจะมาโดนตัวนี้ปุ๊บนะครับแล้วทีเนี้ยตัวนี้มันก็จะคดเข้าไปด้านในนะครับผม คดเข้าไปด้านในนะครับไปค้างอยู่ตรงนี้นะครับผม พอค้างปุ๊บนะครับมันก็เท่ากับว่าเหมือนเราเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลานะครับผม <laughs> เหยียบปุ๊บนะครับ เราก็ขี่รถไปสักพักหนึ่งนะครับผม เมื่อมันถูกเหยียบเบรกนะครับ ปั๊มมันก็จะดันตัวผ้าเบรกนะครับติดกับตัวจานดิสไว้ตลอดนะครับขี่ไปตอนแรกๆมันยังไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่ถ้าไปสักพักหนึ่งนะครับมันเกิดความร้อนนะครับ ถ้ายิ่งเราขี่ตอนกลางคืนตัวนี้จะเห็นได้ชัดเลยมันจะขึ้นเป็นสีแดงเลยนะครับพอมันร้อนปุ๊บนะครับผม เบรกก็จะล็อกทันทีนะครับผมอันนี้เป็นการแจ้งเตือนว่ารถควรหยุดจอดนะครับจอดพักนะครับอย่าฝืนขี่นะครับถ้าฝืนขี่ไปปุ๊บเดี๋ยว จานพวกนี้มันจะไหม้จนคดนะครับผม มันก็จะเกิดปัญหาอะไรหลายๆอย่างตามมานะครับมันก็เลยแบบ ปั๊มมันก็เลยล็อกไว้ก่อนนะครับล็อกปุ๊บเพื่อให้เรารู้เลยว่ารถต้องจอดนะจอดพักสักพักหนึ่งนะฮะจึงเป็นที่ไปที่มาว่า ทำไมตอน มันล็อกปุ๊บเราจอดพักสักแป๊บหนึ่งนะครับรถกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับปั๊มตัวนี้กลับมาใช้งานได้ปกติก็เพราะว่ามันอุณหภูมิมันลดลงแล้วนะครับมันถึงใช้งานได้นะครับ สาเหตุมันก็มาจากตรงนี้เองนะฮะ ใครที่ล้มฝั่งขวามานะครับผมให้ดูตัว แป้นเหยียบเบรกหลังตรงนี้ด้วยนะครับ ว่ามันคดเข้าไปข้างในหรือไม่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะคดเข้าไปนะครับ เพราะว่าน้ำหนักรถค่อนข้างเยอะนะ พอล้มปุ๊บมันจะโดนตัวนี้ก่อนเลยนะครับ มันก็จะไปค้างอยู่ตรงนั้นผมเจอมาประมาณ 2-3 คันแล้วนะครับ พอค้างไปอย่างนั้นลูกค้าคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมั้งเพราะเราก็เหยียบเบรกได้อยู่นะครับผม มันมีนะครับ มันมีแน่นอนนะครับ ปัญหาเนี่ยตามมาที่เบรกหลังแน่นอนนะครับ อย่างจานดิสตัวนี้ก็เป็นคราบไหม้แล้วนะแดงเลยนะ แต่ยังโชคดีนะว่ามันยังไม่คดนะครับผม อย่างตอนนี้เราก็ แก้ไขเบื้องต้นดัดตัวนี้ออกมานะครับผม ยังดัดได้อยู่นะครับ บางคันนี่ผมดัดให้มันหักนะครับผม หักปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แค่แป้นเหยียบตัวนี้ก็อยู่ประมาณ500กว่าบาทนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังดัดออกมาได้อยู่นะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าลองกลับไปใช้ดูก่อนนะครับ ว่ามันยังติดหรือไม่นะ แต่เบื้องต้นผมว่าไม่ติดแล้วนะครับ อาการมันเกิดจากตัวนี้เองนะครับ ตอนนี้ ช่างแกของเราก็ขัดผ้าเบรกให้ลูกค้านะครับ ดิดหน้านะครับผม มีเสียงอิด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 นะครับ เวลาขี่ไปนะครับผม เราก็ถอด ผ้าเบรกนะครับ ออกมาขัดขอบมันนิดนึงนะครับ แล้วก็เป่าทำความสะอาดนะครับ เป่าพวกฝุ่นพวกสนิมแล้วเนี่ยครับผม แล้วก็เป่าพวกนะฮะ ปั๊มนะฮะเดี๋ยวถอดสคริปต์ออกมานะครับ แล้วก็เป่านะครับ แต่ครั้นี้ลูกค้ายังไม่ว่างที่จะล้างปั๊มเบรกนะครับผมถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้เราก็จะ ล้างปั๊มเบรกให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานของปั๊มเบรกทำงานได้แบบเต็ม 100% นะครับ โอเคนะคลิปนี้ผมก็มาฝากเตือนนะใครที่ใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้าเกิดการล้มฝั่งขวามาให้ดู แป้นเหยียบเบรกหลังด้วยนะครับผมเน้นสำหรับคนที่ใช้ Twin250 แล้วแล้วกันนะครับผม เน้นเฉพาะสำหรับคนที่ใช้ Twin250 นะครับเพราะว่ามันจะมีเครื่องโผล่มาอย่างนี้เนาะแล้วก็เนี่ยเวลาถ้าเข้าไปโดนเสร็จปุ๊บนะมันจะไปค้างนะครับ ตัวเนี้ยมันจะค้างนะครับ ถามว่าตัดออกได้ไหม ก็ตัดออกได้นะครับผม ที่จริงตัวนี้เขากั้นไว้เพื่อให้แบบเวลาเราวางเท้านะครับ มันจะถูกเท้าเราก็จะถูกแบบกั้นไว้นะไม่ให้เท้าเราไปโดนเครื่องนะเพราะว่าตอนเครื่องยนต์มันทำงานมันร้อนนะครับผมบางคนใส่ อีแตะนะครับใส่อีแตะเนี่ยนิ้วเราไปโดนใส่ก็สะดุ้งนะครับผมแต่ถ้าใครใส่ผ้าใบเราไม่รู้นะครับ ใครจะตัดออกก็ได้นะใครที่แบบไปล้มมานะครับแล้วมันดัดออกไม่ได้ดัดเสียงที่จะหักก็ตัดออกเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันก็จะไปคาอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ตัวแป้นนี้ก็จะชิดกับตัวเครื่องอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าใครใส่อีแตะก็ระวังโดนเครื่องนะสะดุ้งเลยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตมาฝากไว้เท่านี้ก่อนนะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้กับช่อง Jakree ด้วยนะครับผมคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ